พระวาจาประจำวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2024 สัปดาห์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 2 เมื่อกษัตริย์เซนาเคริบทรงทราบว่ากษัตริย์ทีระหะคา ชาวคูชกำลังยกทัพอียิปต์มาโจมตีพระองค์ กษัตริย์เซนาเคริบจึงทรงส่งผู้นำสารมาเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียา กษัตริย์เฮเซคียาทรงอ่านพระราชสารจากผู้นำสาร แล้วเสด็จขึ้นไปยังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกางพระราชสารนั้นเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วทรงอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระองค์ประทับอยู่เหนือเครูบ พระองค์ผู้เดียวทรงเป็นพระเจ้าปกครองทุกอาณาจักรบนแผ่นดิน พระองค์ทรงสร้างท้องฟ้าและแผ่นดิน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเงี่ยพระกรรณและทรงฟัง โปรดทอดพระเนตรและมองดู โปรดทรงฟังถ้อยคำที่เซนาเคริบส่งมา พูดดูหมิ่นพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นความจริงที่กษัตริย์แห่งอัสซีเรียทรงทำลายล้างชนชาติต่างๆ และแผ่นดินของเขาแล้ว ทรงทิ้งเทพเจ้าของชนชาติเหล่านั้นลงในไฟ เทพเจ้าทั้งหลายไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นเพียงผลงานจากมือมนุษย์ เป็นเพียงไม้และหิน ชาวอัสซีเรียจึงทำลายได้ บัดนี้โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นจากมือของเขา แล้วทุกอาณาจักรบนแผ่นดินจะรู้ว่าพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว อิสยาห์บุตรของอามอสจึงส่งคนไปทูลกษัตริย์เฮเซคียา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสพระวาจานี้ กล่าวโทษเขาว่า ซิโยนซึ่งเป็นเสมือนหญิงสาวพรหมจารี สบประมาทท่าน ดูถูกท่าน กรุงเยรูซาเล็มสั่นศีรษะเย้ยหยันท่าน ชนส่วนที่เหลือจะออกมาจากกรุงเยรูซาเล็ม ผู้รอดชีวิตจะออกมาจากภูเขาซิโยน องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งสากลโลก จะทรงกระทำเช่นนี้ เพราะความรักเปี่ยมล้นของพระองค์ คืนนั้นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไปที่ค่ายของชาวอัสซีเรีย และฆ่าทหาร 185,000 คน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เมื่อทหารที่เหลือตื่นขึ้น ก็เห็นซากศพเหล่านั้น พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า อย่าให้ของศักดิ์สิทธิ์แก่สุนัข อย่าโยนไข่มุกให้สุกร เพราะมันจะเหยียบย่ำทำให้เสียของ และหันมากัดท่านอีกด้วย ท่านอยากให้เขาทำกับท่านอย่างไร ก็จงทำกับเขาอย่างนั้นเถิด นี่คือธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศก จงเข้าทางประตูแคบ เพราะประตูและทางที่นำไปสู่หายนะนั้นกว้างขวาง คนที่เข้าทางนี้มีจำนวนมาก แต่ประตูและทางซึ่งนำไปสู่ชีวิตนั้นคับแคบ คนที่พบทางนี้มีจำนวนน้อย ข้อคิด ไม่ง่ายเลยที่มนุษย์ผู้เต็มไปด้วยพลัง ความแข็งแกร่ง และอิทธิพลของโลกจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน จนกว่าเขาจะมองเห็นความขาดของตน เรื่องราวของกษัตริย์เฮเซคียา และกษัตริย์เซนาเคริบเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน กล่าวคือ ขณะที่เฮเซคียามองเห็นถึงความขาดของตน พระองค์ได้ทรงวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่เซนาเคริบกลับถูกปราบให้ต้องยอมจำนน เพราะความหยิ่งยโสของพระองค์เอง แม้ว่าพระเจ้าไม่ทรงประสงค์ที่จะทำร้าย ทำลายสิ่งสร้างของพระองค์เลย พี่น้องที่รัก ในแสงสว่างแห่งพระวาจา ขอให้เรามองดูชีวิตของเราเอง ของผู้อื่น และของสิ่งสร้างอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อเราจะอ่อนน้อมค้อมลง เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และเคารพต่อบรรดาสิ่งสร้างของพระเจ้า ก่อนที่จะถึงวันแห่งการถูกปราบให้ต่ำลงจะมาถึง ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024